อุณหภูมิความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกดูเหมือนจะร้อนแรงมากขึ้นนะครับหลังจากเหตุโจมตีสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการก่อการร้ายครั้งรุนแรงที่สุดบนแผ่นดินของรัสเซียขณะที่ปฏิบัติการเก็บกวาดซากความเสียหายบริเวณจุดเกิดเหตุเสร็จสิ้นลงแล้วครับ นี่เป็นภาพมุมสูงแสดงให้เห็นซากความเสียหายภายในโครคัสซิตี้ฮอลล์สถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตหลังจากกลุ่มมือปืนสี่คนบุกก่อเหตุกราดยิงประชาชนแบบไม่เลือกหน้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยรัสเซียได้ยุติปฏิบัติการเก็บกวาดซากความเสียหายแล้วนะครับหลังจากระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพัน คนและอุปกรณ์กว่า สามร้อย ชิ้นเข้ามาในปฏิบัติการดังกล่าว
Будем стремиться к тому, чтобы получать соответствующий фактический материал. Сейчас я могу говорить только
ขณะที่เซอร์เกย์ บอนิคอฟผู้อำนวยการหน่วยงานความมั่นคงรัสเซียหรือ เอฟ เอส บี เชื่อว่ายูเครนสหรัฐและสหราชอาณาจักรมีส่วนพัวพันกับการโจมตีในครั้งนี้แม้ว่ากลุ่มรัฐอิสลามแห่งโคราซานหรือ ไอ เอส เค เครือข่ายกลุ่ม ไอ เอส จะเป็นผู้ลงมือทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยผู้อำนวยการ เอฟ เอส บี ระบุว่ากลุ่ม ไอ เอส กับชาติตะวันตกได้วางแผนร่วมกันแต่ไม่ได้เปิดเผยหลักฐานบ่งชี้เกี่ยวกับข้อกล่าวหาดังกล่าวแต่อย่างใด
Мы считаем, что акцию э, готовили как сами радикалы-исламисты, так, естественно, способствовали западные спецслужбы. А э, сами, э, сами спецслужбы Украины к этому имеют непосредственное отношение. Я думаю, что это так. Каков интерес?
และสำหรับการส่งข้อมูลของสหรัฐให้รัสเซียเกี่ยวกับแผนการโจมตีก่อนที่จะเกิดเหตุบอนิคอฟระบุว่าสหรัฐไม่ได้ส่งข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงมาให้รัสเซีย
Практика складывается, когда э, американская сторона, даже если предоставляет определенный объем информации, то он не всегда бывает конкретным. Поэтому приходится дорабатывать. Много примеров к тому. Несколько лет назад, вы помните, в Санкт-Петербурге, значит, когда в одном из э, соборов, да, должно было состояться террористический акт, нам пришлось, да, дорабатывать эту информацию на коленке, в буквальном смысле этого слова. Спасибо, конечно, что говорят, но тем не менее хотелось бы большей конкретности, конкретики.
В комитете продолжается активная работа по расследованию уголовного дела
การให้ความเห็นของบอนิคอฟในครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำความเชื่อของ
о
Это акция
ชนชั้นนำรัสเซียนะครับหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
устрашения, как я уже сказал.
ผู้นำรัสเซียก็
И сразу же возникает вопрос.
เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของสหรัฐเช่นกัน
Спасибо большое.
สำหรับบอนิคอฟวัย เจ็ดสิบสอง ปีถือ เป็นเจ้าหน้าที่สายเดี่ยวของปูตินและ
Все, кто совершает преступления в отношении России и российских граждан, являются законной целью.
ดำรงตำแหน่งผู้อำนวย การ เอฟเอส บี มา นานถึงสิบหกปีนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้น มา
Все впереди.
ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ยิ่งสร้างรอยร้าวให้รัสเซียกับชาติตะวันตกมากขึ้นหลังจากรัสเซียเปิดปฏิบัติการรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน ยี่สิบสอง ขณะที่การโจมตีท่อส่งก๊าซ Nord Stream สอง เมื่อเดือนกันยายนปีเดียวกัน ก็ยิ่งซ้ำเติมความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกให้เลวร้ายมากขึ้น ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในนครนิวยอร์กมองว่ารัสเซียพยายามหาเหตุยกระดับการโจมตียูเครนให้รุนแรงมากขึ้นจากกรณีนี้
So of course, for the for the for the Kremlin, they need that story to be Ukrainian, whether uh, whether it is true or not. Uh, and that's what they are obviously pushing. And it is kind of inconvenient. And that's why they're actually implicating also the United States, when the United States said, and others, intelligence said, well, it, it is ISIS, and ISIS, uh, ISIS-K did take the Uh, did take responsibility. Suddenly Maria Zakharova comes out and says, well, они отмазывают, so they are, um, uh, they are trying to, uh, to eliminate Ukraine from that suspicion.
การแลกหมัดกันระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกเกี่ยวกับการโจมตีการแสดงคอนเสิร์ตเกิดขึ้นในขณะที่หลายประเทศในยุโรปก็ยกระดับการเฝ้าระวังการก่อการร้ายนะครับ อย่างฝรั่งเศส เตรียมระดมกำลังทหารกว่า สี่พัน นายรักษาความปลอดภัยทั่วประเทศ ขณะที่เยอรมนีจะยกระดับการควบคุมพรมแดนเพื่อป้องกันเหตุร้าย ด้านตุรกีสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เชื่อมโยงกับกลุ่ม ไอ เอส ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน หลังจากผู้ก่อเหตุในรัสเซีย สอง ใน สี่ คนเดินทางมาตุรกีไม่กี่วันก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ